สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะเมื่อคืนเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับนะสำหรับตัวหน้าช่องของเรานะครับผมนะทางด้านของตูคูครับคุณผู้ชมครับนะโอเวอร์เต็มเวลาหวานเจี๊ยบครับคุณผู้ชมครับนะใครไปหน้ากำแพงก็สดชื่นนะครับผมนะตามคลิปวิเคราะห์นะครับผมนะฮะส่วนในค่ำคืนนี้นะครับฟุตบอลนะฮะก็เยอะแยะมากมายนะครับผมนะคืนวันเสาร์ครับคุณผู้ชมครับมีให้ได้ติดตามกันหลายรายการครับรวมถึงทางด้านของโอลิมปิกหญิงด้วยนะครับหากพี่ๆท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบผลงานนะครับคุณผู้ชมครับอยากจะเข้ามาติดตามในครอบครัวฟุตบอลนะครับผมเนี่ยของจเด็จมือทองครับเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ แอท เอ็ม ที สองแปด ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับสำหรับหน้าช่องของจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะมองไปทางด้านของรายการนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับผมนะคืนวันเสาร์นะครับผมนะฮะไม่ดึกจนเกินไปครับคุณผู้ชมครับนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับผมนะทางด้านของโบโด กลิมท์ครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเฮาเกซุนนะครับผมนะเปิดตัวค่อนข้างจะแรงพอสมควรครับคุณผู้ชมครับสำหรับทางด้านของโบโด กลิมท์นะครับผมนะฮะสถิติ head to head นะครับในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับส่วนใหญ่เลยนะครับทางด้านของโบโด กลิมท์เนี่ยจะได้ชัยทั้งในบ้านและนอกบ้านตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นัดล่าสุดครับโบโด กลิมท์ได้ชัยเฮาเกซุนครับคุณผู้ชมครับนะฮะจบสกอร์อยู่ที่ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับผมนะฮะส่วนทางด้านของโบโด กลิมท์เองครับคุณผู้ชมครับนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับก็ทำผลงานได้ดีนะครับเพิ่งชนะทางด้านของดิกัสมา สามหนึ่ง ครับคุณผู้ชมครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับสถิติในบ้านโดยรวมครับคุณผู้ชมครับได้ชัยมาสามนัดนะครับผมนะสกอร์ล้นๆเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็เสมออีกสองครับคุณผู้ชมครับส่วนด้านของฮาวเกซุนนะครับผมนะฮะในบ้านนอกบ้านฟอร์มยังไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะครับแต่จะมีอยู่หนึ่งนัดครับคุณผู้ชมครับที่เขาเล่นในบ้านเนี่ยนะครับได้ชัยจากไวกิ้งมา หนึ่งศูนย์ นะครับนอกนั้นนอกบ้านครับคุณผู้ชมครับเป็นฟอร์มที่พ่ายนะครับผมนะฮะแล้วก็เสมอซะส่วนใหญ่ครับทัศนฟุตบอลของจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับเจ้าบ้านยังไงก็แข็งแกร่งอยู่วันยังค่ำครับคุณผู้ชมครับนะหน้ากำแพงเนี่ยนะครับอยากจะไปอยู่เหมือนกันนะครับแต่บอลคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับอยากจะมองเป็นบอลโอเวอร์นะครับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับจเด็จมือทองนะครับขออนุญาตเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวโอเวอร์ของโบโด กลิมท์ครับคุณผู้ชมครับสามเม็ดใครรอสด สองจุดเจ็ดห้า ครับคุณผู้ชมครับหวานเจี๊ยบแน่นอนสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับขอให้สดชื่นเหมือนทุกๆคืนนะครับคุณผู้ชมคู่อื่นๆนะครับผมนะเข้ามาติดตามกันได้นะครับผมนะในครอบครัวบ้านเขียวของจเด็จครับ แอท เอ็ม ที สองแปด ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับผมนะมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้สำหรับวันนี้จเด็จขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ